ตัว ที ซี สี่แปด อาร์ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง การเปลี่ยนถ่าย ชุดซ่อมบำรุงนะครับผม จากที่ได้รับชมมารีวิวนะครับ ตัว ที ซี สี่แปด อาร์ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง การเปลี่ยนถ่าย ชุดซ่อมบำรุงนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำก่อนนะครับตรงนี้ จะเป็นกรองโซล่านะครับตรงตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้เลยครับตรงนี้นะครับจะเป็นกรองโซล่าครับผมจะแนะนำนะครับหลักการทำงานง่ายๆของกรองโซล่าก็คือว่าเป็นกรอง ที่ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามานะครับเขาก็จะกรองน้ำมันเชื้อเพลิงให้มันสะอาดมากขึ้นนะครับตัวนี้จะทำให้รถนะครับไม่สะดุกหรือว่าสะอึกอะไรนะครับใช้งานได้ smooth มากขึ้นนะครับผม
อันนี้ต้องเปลี่ยนตั้งแต่ระยะกี่ชั่วโมงคะ
ตัวนี้นะครับหกร้อยชั่วโมงนะครับพอหกร้อยชั่วโมงเสร็จปุ๊บก็จะเป็น
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ
อ๋อหลังจากนั้นเราจะไปชมตัวไหนต่อคะสำหรับอะไร
อ่าครับผม มาตามมาทางนี้เลยครับ อ่าผมจะพามาชมนะครับตัวนี้ จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมตัวนี้จะเป็นกรองน้ำมันเครื่อง ตัวนี้จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าลูกค้าชมได้นะครับตัวเล็กๆนะครับตัวนี้ เขาจะทำหน้าที่กรองน้ำมันเครื่องนะครับให้น้ำมันเครื่องอ่ะ สะอาดมากขึ้นนะครับกรองฝุ่นกรองละอองออกไป นะครับตัวนี้เครื่องจะได้ เดินทางสะดวกนะครับ ถ้าอาการที่แบบว่าเหยียบแล้วไม่มีแรงเนี่ยก็แปลว่าอาจจะมาจากตัวนี้คือแปลว่าต้องถึงรอบเนี่ยเปลี่ยนแล้วกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ลูกค้าบางทีสังเกตง่ายๆทำไมเหยียบเครื่องถึงแบบอืดมันช้าจังอะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าก็ดูที่หน้าปัดนะครับว่าถึงรอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยังนะครับตัวนี้ตัวนี้จะต้องเปลี่ยนถ่ายทุกครั้งอยู่แล้วครับผม
เริ่มจากที่ห้าสิบชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ
ห้าสิบชั่วโมงเลยครับผม
อ๋อค่ะ
กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยจะต้องเปลี่ยนห้าสิบชั่วโมงแล้วก็ไปสามร้อยชั่วโมงแล้วก็ทุกๆสามร้อยชั่วโมงนะครับจะต้องเปลี่ยนทุกครั้งอยู่แล้วครับสำหรับกรองน้ำมันเครื่องครับผม
แสดงว่าตัวนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากเลยครับตัวนี้
ค่ะ ไปค่ะเราไปดู
ครับต่อไปนะครับผมจะพามาดูนะครับตัวนี้นะครับโอ้โหลูกค้าต้องก้มนิดนึงนะครับผมมันจะอยู่ข้างล่างครับตัวนี้ครับ
อะไรตัวอื่น
จะเป็นกรองไฮดรอลิกนะครับ จะเป็นกรองไฮดรอลิกเพื่อความสะดวกนะครับผมอ่าผมจะพามาดูใกล้ๆตรงนี้เลยครับดูที่กรองไฮดรอลิกนะครับ
ตัวนี้มีความสำคัญยังไงคะ
ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ว่ากรองน้ำมันไฮดรอลิกนะครับที่ใช้ภายในตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นกรองไฮดรอลิก
ค่ะ
น้ำมันไฮดรอลิกทั้งตัวรถเลยหรือว่าจะเป็น น้ำมันดุมหน้านะครับที่จะต้องใช้น้ำมันไฮดรอลิกเหมือนกัน นะครับตัวนี้ ก็คือว่าตัวนี้มีความสำคัญก็คือว่าพอถึงรอบ ให้เปลี่ยนถ่ายทั้งกรอง ไฮดรอลิกแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกด้วย นะครับ ตัวนี้
เริ่มจากรอบที่เท่าไหร่คะตัวนี้
จริงๆกรองไฮดรอลิกตัวเนี้ยมันจะเริ่มแต่
ค่ะ
ห้าสิบ ชั่วโมงเลยครับ
อ๋อค่ะ
ทำไมถึงช่วง ห้าสิบ ชั่วโมงทำไมจะต้องเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกด้วย เพราะว่าบางครั้งรถที่มาจากโรงงานนะครับ
ค่ะ
มันจะมีทั้งเศษฝุ่นนะครับ
ค่ะ
เศษเหล็กที่อยู่ภายในเครื่อง
ค่ะ
มันจะอยู่ในกรองไฮดรอลิกนี่แหละครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับ จึงจะต้องเปลี่ยนก่อน ห้าสิบ ชั่วโมงแรก
อืม
นะครับ ตัวนี้
แสดงว่า สาม ตัวที่ได้รับชมกันมานี่คือหัวใจของรถแทรกเตอร์ New Holland ใช่ไหมคะที่ต้องเปลี่ยนตั้งแต่ระยะแรกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมีตัวไหนอีกไหมคะพี่
อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า ผมจะพามาดูนะครับนอกเหนือจาก
ค่ะ
อ่า โซนของเหลวแล้วที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ กรองอากาศนะครับจะอยู่ด้านหน้านะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ นี่เลยครับ กรองอากาศจะเป็นกรองแบบแห้งนะครับ สองชั้นนะครับ มีทั้งชั้นนอกและชั้นใน
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้ อ่า ชมได้ครับ ตัวนี้นะครับ ชั้นนอกชั้นในกรองอากาศทั้งสองชั้นนะครับ ตัวนี้ครับ ประโยชน์ของเขานะครับ คือจะกรองพวกฝุ่นละอองนะครับ ที่เข้ามา
ค่ะ
นะครับ ให้มันสะอาดมากขึ้นนะครับ
พี่เอกคะ ตัวนี้บำรุงรักษายากไหมคะ มีวิธีบำรุงรักษายังไงคะ
จริงๆวิธีบำรุงรักษานะครับ ของตัวนี้บางครั้งลูกค้าแบบว่าใช้งานไปหนักๆอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นช่วงเช้าก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนการจะออกไปทำงานนะครับให้ถอดออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างตัวในเนี่ย
ค่ะ
ก็มีความสะอาดมากอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
โดยหลักๆแล้วเราควรจะมาทำความสะอาดกรองชั้นนอกครับนะครับ
ค่ะ
โดยเป่าจากด้านในนะครับ ออกด้านนอกนะครับ ผมตัวนี้แต่ไม่ต้องเป่าแรงนะครับ เพราะว่าเป็นกรองกระดาษนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้อายุการใช้งานนะครับ จะอยู่ที่ หกร้อย ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ พันสองร้อยเปลี่ยนในสองรอบนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ เอ๊หกร้อยชั่วโมงนี้ประมาณกี่ปีคะพี่พอจะทราบไหมคะ
หกร้อย ชั่วโมง โอ้โห ขึ้นอยู่กับการทำงานของลูกค้าเลยครับ บางลูกค้าบางทีแบบว่าใช้งานโรตารี่เรื่อยๆ
อ๋อค่ะ
หรือว่าไถเรื่อยๆ อย่างเงี้ย มันก็ใช้งานต่างกัน
ค่ะ
เพราะว่ารถแทรกเตอร์เนี่ย
ค่ะ
การใช้งานเนี่ยจะอยู่ที่ชั่วโมงการทำงานครับ ไม่ได้ว่าอยู่รอบการวิ่ง
อ๋อ ค่ะ
อยู่ที่ชั่วโมงการทำงาน คือเวลารันเครื่อง
ค่ะ
ครับผม
สำหรับลูกค้านะคะ ที่ใช้รถแทรกเตอร์ New Holland นะคะ เมื่อถึงระยะแล้วสนใจที่จะเข้ามาเปลี่ยนอะไหล่หรือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ ก็ติดต่อได้ที่พี่เอกหรือที่ เอ่อ call center นะคะ ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ Line แอดนะคะ ส่วนพี่เอกคะ
ครับ
เอ่อศูนย์ของเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแล้วก็วันไหนถึงวันไหนวันไหนบ้างคะ
ได้ครับ ศูนย์ของเรานะครับ ที่เคมเทรดนิวฮอลแลนด์แห่งนี้นะครับ สาขาสีคิ้วนะครับ จะเปิดนะครับ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น วันจันทร์ถึงเสาร์นะครับผม หรือติดต่อนะครับ ทาง Facebook หรือว่า Line แอดนะครับ ตลอดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
สำหรับวันนี้แอนกับพี่เอกก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ
ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ